มีอีหลีล่ะมีคือว่ามีอีหลี
เอามีอีหลีบ่ครับแม่
มีอยู่
หลาย
โอ
คันสมมุติ้ว่า
มีอีหลีล่ะ
คนธาตุอ่อนอันย่างมาก
ยามมา
ก็
แต่คนเห็นหลายผู้คนที่ลูก
มีคนยืนอยู่หั่น
แม่กับคนที่ลูกคือกัน
พระครูมาอยู่นี่เพิ่นแล้วบ่ย้านแม่ก็
โอ
พอ
บ่ย้าน้
เพิ่นก็บ่
ครับ
แต่จริงย่างไปหน้าก็
ย้านเนาะ
อยู่เทิงนั่นแหล้ว ย่างไปหน้า
คนผมยาว
เออ
แม่
พี่น้องครับผมกรฮักผู้บ่าวมักเลาะครับ มื้อนี้มีโอกาส ขับรถผ่านมาทาง เขตตำบลบ้านเหล่าอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับกายมาทาง หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับผมในตำบลบ้านเหล่าแล้วก็ได้มาพ้อครับด้านหลังผมนะครับก็คือ เป็นโรงเรียนเก่านะครับพี่น้องเฮาเป็นโรงเรียนร้างแต่ผมก็บ่ฮู้ว่าร้างมาโดนส่ำใดแล้วล่ะนะครับปกติผมเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ หรือว่าไปทางไหนมานี่ผมจะพ้อ สถานที่รกร้างว่างเปล่าหรือว่าพ้อ วัดร้างพ้อโรงเรียนร้างหรืออิหยังก็หลายอยู่นะครับพี่น้องแต่ว่า มันก็บ่ได้ให้ความรู้สึกว่าอิหยังมากมายนะครับแต่ว่าพอดีผมไกลมาทางโรงเรียนร้างหม้องนี้นะครับ เอาบอกก็ได้ครับพี่น้องว่าอยู่บ้าน หนองสวรรค์บ้านหนองสวรรค์หรือบ้านโนนสวรรค์เนี่ยเดี๋ยวไปถามไทบ้านเพิ่นเบิ่งนะครับผมแล้วผมยืนอยู่ตรง ตอนนี้ผมเข้ามายืนอยู่ในสนาม ของโรงเรียนนะครับแต่ว่า ถนนก็อยู่ตรงนี้แหละพี่น้อง นี่ถนนอยู่นี่ครับถนนคนก็ไกลไปไกลมานะ คือยืนอยู่ถนนเราเลี้ยวเข้ามา เราเห็นโรงเรียนจังซี่นะครับนี่เป็นโรงเรียนเก่าๆนี่ครับพี่น้อง คือเลี้ยวเข้ามาแล้ว มันเป็นสภาพแบบ คือผู้ใดกายมาทางนี้ถ้าบ่แม่นคนในหมู่บ้านนี่นะเรากายมานี่แล้วผมเชื่อเลยว่าถ้าผู้ใดมาเห็นท่านจะต้องเหลียวเบิ่งอีกเป็นเทื่อที่สองหรือ ผู้ลางคนอาจจะหยุดพิจารณาเบิ่งก็บอกบ่ถูกนะครับเพราะว่า คือมันเหลียวจากถนนแล้วมองเข้าไปนะครับปกติโรงเรียนเก่าโรงเรียนร้างหยังมันสิมีต้นไม้ขึ้นบังแล้วก็ ให้สภาพเป็นรกๆนะครับว่าแต่ว่าตรงนี้บ่รก เพิ่นก็สิมาพัฒนามา ถางป่าถางหยังอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าพอถางป่าออกแล้วเหลียวไปเห็นอาคารไม้เก่าๆบัดนี้ เป็นอาคารเก่าๆตั้งเป็นสง่าโดดเด่นอยู่นะครับพี่น้อง คือมันให้ความรู้สึกจั่งใดล่ะให้ความรู้สึกแบบ เสียวสันหลังนะ <laughs> เว้าซื่อๆนะพี่น้องเสียวสันหลังนะผมก็เลยว่าก็เลยอดบ่ได้ที่สิลงรถ จั่งใดก็เดินทางแล้วนะครับมันเข้ากับการเดินทางก็เลยลงรถ มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม จั่งใดก็ต้องขอสอบถามไทบ้านเบิ่งความเป็นมาแล้วก็ อายุของสถานที่แห่งนี้นะครับว่ามันดนปานใดแล้วนะครับที่มันร้างมาจั่งซี้นะพี่น้องเรา โอ้ ถางป่าออกแล้วแปลนแล้วก็ คิดว่ามันสิน่าดูนะครับพี่น้องแต่จริงๆแล้วมันก็น่าดูอยู่แต่ว่าถ้าเบิ่งสภาพยามกลางคืนแล้วสภาพอาคารแล้วมัน ให้ความรู้สึกวังเวงบอกบ่ถูกอะครับพี่น้องผมบ่รู้อะผมมีความรู้สึกจั่งซั้นอีหลีครับก็เลยรีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งใกล้ๆแล้วก็เดี๋ยวพ้อไทบ้านอิหยังเราก็ไปเดี๋ยวเรามาศึกษานำกันครับพี่น้อง
สมัยตะกี้ก็มาเตะบอลเนาะ ได้ 20 ปีขึ้นหลัง
ครับ ครับผม
โอ้มีเรื่อง อาถรรพ์เรื่องลี้ลับหลายอย่างอยู่แต่วัดก็ทันได้เป็นวัดเนาะ
<laughs> โอ้วัดอยู่ข้างๆนี่แม่นบ่ครับ
แม่นมีอัน มีกุฏเดียวนี่ล่ะเสากุฏนี่ทันได้นั่นมุงอัน หยังก่อนมุงหญ้าคาซื่อแหม
ครับผม
นี่ก็เป็นกอไผ่กอหยัง
อันนี้20 ปีที่แล้วแม่นบ่ครับนี่
20 ปีที่แล้ว
20 ปีนี่คือร้างแล้วแม่นบ่ครับนี่
แม่นร้างแล้ว
บู๊ย แต่โดนแล้วตั่วซั้น
แต่โดน
ครับผม
เอ๊ะ โอ้ป่านี่หลายแล้วนี่
ครับผม
ไผ เขาเจ้าก็เว้าว่ามันมีอยู่ล่ะเรื่องอาถรรพ์อิหยังแต่ว่า
ครับผม
ที่หลวงพ่อเพิ่นก็อยู่ยาก
ครับ <laughs>
ที่หลวงพ่ออยู่เกิดเขาแต่ว่าเราก็สิเสียแล้วล่ะว่า
ครับผม แล้วเลาสิหมดแล้วเนาะครับผม
แต่โดน
หลวงพ่อเพิ่นเคยมาอยู่วัดข้างๆนี่เนาะ
แม่นอยู่นี่แหล้วกอไผ่ก็เต็มอยู่นี่
ครับผม
บ่มีทางซ้ำ
ครับ
ทางให้ว่าทางลงรถจักรยานจะไปโลด
ครับผม
แต่ว่าได้เป็นวัด
ครับ
แต่ว่า โอ้ แข็งอยู่
<laughs> แขกอยู่
แต่หม่องแต่เวลาเพิ่นบอกหมู่กันแหมโรงเรียนน้อยเพิ่นก็บอก
ครับผม
ตั้งยุบตั้งพุ่นล่ะจักพศหยังว่าแม่ก็บ่จื่อบ่ได้
ครับ ครับแต่ว่าโดนแล้วเนาะครับ
โดนแล้ว
แม่นโดนปลาโดนโดน ก็ปีไปแล้ว
สิบ่ปีแล้วจะว่าฮะ
บัดนี้ ผมมันยืนอยู่ถนนผมเหลียวเข้ามานี่
โอ้
ผมรู้สึก <laughs> ผมรู้สึกเสียวสันหลังวังเวงจั่งใดแหล้ว
เออ
เออมันมีอีหลีล่ะมีคือว่าเออมีอีหลี
อ้าวมีอีหลีบ่ครับแม่
มีอยู่
หลาย
โอ
คันสม้ว่า
เออมีอีหลี
คนธาตุอ่อนอันย่างมาก
ยางมาแต่คนเห็นหลายผู้คนอีลูก
ก็ มีคนยืนอยู่หั่น
โอ้ย
ยืนอยู่เทิงโรงเรียน ผมยาวๆเออ
ว่าจั่งซั้นบ่ครับ บู๊ยขนคิงลุกครับ
อันนี้พอดีอั่นพระครูมาอยู่นี่เพิ่นแล้วบ่ย้านแม่
นั่นล่ะแม่กับคนที่ลูกคือกัน พอ
โอ
ก็บ่ย้าน้
เพิ่น
ครับ
แต่จริงย่างไปหน้าก็อยู่เทิงนั่นแหล้ว
ก็บ่ย้านเนาะ เออขึ้น
ย่างไปหน้า
คนผมยาวอะ
เออเจ้าที่เพิ่น
แม่น
โอ้ครับ
ไปบ้านเจ้าที่อีหลีนั่นมันหลวงปู่ร่มเย็นหลวงปู่ร่มเย็น
ครับผม
โอ้เพิ่นเลยม่วนมา
องค์นี่
อ๋อครับ
นี่เพิ่นเลยมาอยู่นี่เด่นนั่น
เพิ่นเลยม่นต์มานี่
ครับผมสัมพ่อผมรู้สึก
เออ
เสียวสันหลังเนาะ
เออแม่นแม่นฉันเข้าแย่ง
อัน
ครับ
หลวงปู่ร่มเย็นนี่จะว่าเข้าฝันผลอัน
ครับ
คนอำเภออันกาฬสินธุ์ผลนำหาหลวงปู่ร่มเย็นไปเข้าฝันเพิ่น
โอ้ ครับ
ว่าอยู่วัดสามสวนเพิ่นก็นำหาจนพ้อ
ครับ
ก็เลยมาพ้อเพิ่น
อ๋อปู่ก็เลยมาอยู่นี่
เออ
แต่ถามว่าเคยมีคนเห็นบ่ก็เห็น
เห็นได้อันวัดห่างได้กี่
โอ้ ครับผม
โรงเรียนก็
เขาไปให้ไปหน้าเขาเห็น
เห็นไปให้ไปหน้าก็เห็น
โอ้ไปไร่ไปนาก็เห็น
เห็น ว่าคนนี้
คันพาบ่แข็งเพิ่นมานอนอยู่นี่ก็มีผู้สูงๆอันตาขาว
ครับผม โอ
มาหาเพิ่น
้ อุ้ยขนชิงลุก
หลวงปู่ร่มเย็น
<laughs>
อันอิหยังหลวงปู่บุญกว้างร่มเย็น
ครับ โอ้
บุญกว้าง
คือผมกายมานี่ครั้งแรกครับ
เออ
คุณแม่ครับ แล้วผม มื้อก่อนผมกายมาผม
โอ้ขี่รถไกลมาก
ขี่รถกายมาแล้วพอผมเหลียวออกมาปั๊บผมต้องจอดรถพิจารณา
เออ
แล้วผมอยู่ถนน ใหญ่นี่ผมเหลียวเข้ามาผมว่าป๊าด คือมาให้ความรู้สึกอึมครึม
มันมีกระตา
จั่งซี้ทั้งๆที่สนามบอลเพิ่นตัดไม้ตัดหยังออกแล้วก็แจ้งๆแม่นครับ
ได้กี่โพกเด้ได้กี่
หน่อย
ขนาดว่าพื้นที่โล่งๆ แต่ว่าพอมาเห็นอาคารแล้วครับรู้สึกว่าโอ้ แต่ว่าผมก็บ่ได้มาเฮ็ดหยังดอกเด้อแม่เด้อผมก็ไหว้เพิ่นอยู่ครับเมื่อกี้นี่บ่มีหยังดอกนะ
เออ ไหว้ เอาเฮ็ดหยังเพิ่นบ่ได้ดอก
ครับผม เอาขอบคุณครับคุณแม่ครับขอบคุณครับอันนี้วัดอิหยังครับเนี่ย
วัดสามสวน
วัดสามสวนเนาะครับผมขอบคุณครับผม เป็นวัดอยู่ข้างโรงเรียนเด้อพี่น้องเฮา
เออ
ครับพี่น้องนี่ก็วันนี้ผมก็ขยับเข้ามาอีกนะแต่ว่าก็ ที่เข้ามานี่เพิ่นหยังเด้พี่น้องผมก็บ่ฮู้ว่าเคยมี ยูทูบเบอร์หรือว่า โซเชียลมีเดียช่องใดเพิ่นมาเห็นแล้วมาพ้อเพิ่นเคยเอาลงบ่หรือว่ามี รายการ ลี้ลับช่องใดมาเคยมาเห็นสถานนี้แล้วก็ มาถ่ายลงบ่ผมบ่ฮู้นะครับแต่ว่า คือผมมายืนอยู่ตรงนี้บรรยากาศนี้คือมัน สถานที่ตรงนี้นี่เหมาะมากๆนะครับที่เราจะ มาทำรายการหรือว่าเฮ็ดอิหยังที่เกี่ยวกับเรื่อง เหนือธรรมชาติจักหน่อยนะพี่น้องหรือถ้าแม่นว่าผมมีโอกาสได้กำกับหนังจักเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับ ความเร้นลับลี้ลับเหนือธรรมชาตินี่ผมก็สิเลือกหม้องนี้แหละพี่น้อง ผมสิเลือกหม้องนี้เลยนะครับเพราะว่าตั้งแต่มายืนอยู่นี่ยามมื้อเว็นแดดเปรี้ยงๆนี่ ยังให้ความรู้สึกแบบ ทีนี้ผมก็ถ่ายไปผมก็ กราบขอขมาไปเด้พี่น้องบ่แม่นว่าผมอยู่ดีๆผมก็มาถ่ายเอาโลดเด้ผมก็ขอขมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ขอขมา ปู่ย่าตายายที่เพิ่นปกปักรักษาอยู่นี่อยู่เด้นะครับพี่น้องถ้าเกิดว่า แต่ถ้าเป็นว่าผมได้มีโอกาสถ่ายทำหนังเป็นผู้กำกับหนังจักเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับ แนวลี้ลับนี่หม้องนี้ผมจะบ่พลาดแน่นอนครับพี่น้องทั้งๆที่จริงๆแล้วผมเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้นี่ผมพ้อมาหลายหม้อง แต่ผมก็บ่เคยมีความรู้สึกจั่งซี้มาก่อนนะครับพี่น้องเฮา ก็เป็นหยังครับผมพี่น้องเฮาเข้ามาเบิ่งช่องผมก่อนฮักกลัวมักรอกะ อาจจะมีบางเรื่องหาอยู่หากินบางเรื่องไปเรื่องชีวิตคนบางเรื่องกะ สัพเพเหระเรื่องบ่เป็นตาสิแตก <laughs> ก็บ่เป็นหยังนะพี่น้องเฮาก็เบิ่งไปเบิ่งเอาสาระเบิ่งเอาฮาเบิ่งคลายเครียดนะครับพี่น้องบางคลิปอาจจะเข้ามาเบิ่งแล้วก็บ่สบอารมณ์ก็ อันนี้ผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องไว้หลายๆเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าจั่งใดก็ มื้อนี้เปิดศักราชใหม่ปี2564ก็ ผมก็ยังติดการติดงานอยู่แต่ว่าก็มีโอกาสผมก็สิเดินทางคือเก่าล่ะพี่น้องออกไปหาเรื่องราวดีๆให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งคือเก่า แล้วก็มีอีกหม้องหนึ่งนะครับสถานที่ใกล้ๆบ้านผมนี่ล่ะเป็นสถานที่เก่าแก่อีกหม้องหนึ่งที่ สมควรแก่การอนุรักษ์แล้วก็ มาถ่ายทำรายการหรือกำกับหรือถ่ายหนังมากๆนะครับผม นี่ก็โรงเรียนบ้านหยังก็ครับนี่บ้าน
น้องสวรรค์
หนองสวรรค์นะครับบ้านหนองสวรรค์ตำบลบ้านเหล่า อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับผม กา มื้อนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเด้อว่า ผมบ่ได้ตั้งใจว่ามาลบหลู่หรือว่าอีหยังหรือว่ามาสร้างความเสียหายให้แก่หน่วยงานนะครับเพราะว่าเฮาก็เข้าใจอยู่คือตอนนี้ในยุคนี้ เด็กน้อยบ้านเฮามันน้อยลงนะพี่น้องเฮาเด็กน้อยน้อยลงแล้วลางเที่ยเพิ่นก็ อาจจะบ่เรียนอยู่บ้านไปเรียนในเมืองในนาหยังแล้วก็หรือจั่งโรงเรียนหลายหม้องก็ยุบใส่กันก็เป็นไปตามบริบทของชุมชนในยุค นี้ยุคนี้เฮานะครับต่อไปโรงเรียนเฮามันก็สิ มีการควบรวมเด็กน้อยใส่กันนะครับเพราะว่าอัตราการเกิดของเด็กน้อยมันน้อยลงเพราะนั้นสถานที่ที่เคยให้ความรู้เคยให้ สติปัญญามันก็ต้องมีการยุบรวมนะครับเพราะนั้นเมื่อมีการยุบรวมแล้ว สถานที่ดั้งเดิมมันก็ต้องเป็นแบบซี้นะครับพี่น้องก็เหลือแต่ว่าถามว่าเพิ่นสิเข้ามาเฮ็ดหยังบ่ก็ มันก็เป็นเรื่องของหน่วยงานเพิ่นที่เพิ่นสิเข้ามานะครับอันนี้บ่ได้ว่าผู้ใดนะพี่น้องเฮา ก็คือต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ตรงนี้เด้อครับท่านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือผมบ่ได้มีเจตนามา ใส่ร้ายป้ายสีว่าปล่อยที่ให้มันรกร้างนะเพราะว่าคิดว่า เพิ่นก็สิมีแผนมีโครงการของเพิ่นอยู่ดอกนะครับผมในการที่สิสร้างสิแปลงอันนี้บ่ได้ว่ากันครับผมวันนี้ต้องเน้นย้ำไว้ตรงนี้นะพี่น้องเฮา เอาครับมื้อนี้ก็ เบิ่งกันนะครับผมสถานที่ที่มันให้ความรู้สึกแบบ นะให้ความรู้สึกแบบเสียวสันหลังอ่ะพี่น้อง ส่วนผมก็เว้าก่อนฮักก็เดี๋ยวสิออกเดินทางไปหาเรื่องเล่าดีๆให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งคือเก่านะครับผมพ้อกันคลิปต่อไปนะพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับผมที่ โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์บ้านตำบลบ้านเหล่าอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นครับ ก่อนฮักผู้บ่าวมักเลาะครับ